สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ วันศุกร์ที่สาม วันศุกร์ที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้ก็วันหวยออกวันที่สองมกราวันพฤหัสบดี ที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้ก็ดีใจกับคนที่สมหวังกับการถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวบนสามตัวล่างด้วยนะครับ ก็ยินดีด้วยที่คนมีโชคนะครับ <sighs> ผมไม่มีโชค เลข เลขล่างมันออก ห้าหนึ่ง ผมก็ซื้อเต็มที่เลยครับ มันก็ไม่ห่างกันนะครับ ผมซื้อสามหก ไปกันใหญ่เลย วันนี้ไม่พูดถึงก็เป็นไปไม่ได้ครับ วันนี้อากาศหนาวมากนะครับ วันนี้หนาวมากเลย เย็นจ้อย อยู่ที่โคราชหนาวมากเลย ที่บ้านแกหนาวกันไหม ฟังภาษาโคราชนะรู้จัก ฟังกันรู้เรื่องไหมนั่นน่ะ จานดวงชัยพัฒน์ ที่โคราชหนาวแท้ๆเอ้ยเอ้ยอำเภอทุ่งเนินหนาวแท้วันนี้เย็นลงเย็นลงเลยเนี่ยอากาศหนาวแท้ตอนนี้ก็อยู่มาที่ สิบกว่าองศานะครับ ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ว่าได้ใจมากเลย หนาวมาหลายวันแล้ววันนี้หนาวมากเลย วันนี้ก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของคุณอุ๋งอ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคุณโจโยมนิน หมอลำดีหมอลำเด่นหมอลำเฮงหมอลำเพลินต้องหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้น ที่ดาวลำเพลินดาวรุ่งขวัญใจมหาชนอุ๋งอ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้อุ๋งอ๋งก็ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามอำเภออุดมพิสัยเนาะ จังหวัดมหาสารคาม เฮ้ยดูคลิปแล้วก็สงสารแกแต่แท้อีนางเอ้ยเหมือนเป็นลูกเราอะไม่สบายพ่อแม่ก็กระวนอกกระวนใจ ใครได้หลงรักหลงชอบอุ๋งอ๋งแล้วก็เป็นแต่ทุกคนละครับ ว่าก็เข้มแข็งดีจริงๆนะเป็นเด็กน้อยที่เข้มแข็งมากเลยผมว่านะ บางครั้งเนี่ยครอบครัว บางครั้งในครอบครัวคนเราเนี่ยมันไม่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 เต็มร้อยเนี่ยก็ทำให้ลูกนี่เข้มแข็งได้นะเนาะ นางนี่เข้มแข็งมากแล้วอุ๋งอ๋งเพชรบ้านแพงไม่สบาย เจ็บป่วยก็ต้องมานี่คือความสำคัญของคำว่าศิลปินและอุ๋งอ๋งเป็นตัวชูโรงเป็นตัวที่เป็นตัวเอกของของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มาก็ไม่ได้ มันก็จะมีการผิดสัญญงสัญญาหลายๆอย่างในการแสดงในการว่าจ้างใช่ไหม โอ้ยไอ้แว่นตานี่มันสะท้อน <laughs> ถอดแว่นตาก่อน บอสโจก็เป็นพ่อบุญธรรมก็มี บอสโจก็ย่าสุภาพก็ไม่สบายเมื่อวานนี่ก็ไปอยู่โรงพยาบาล ศรีนครินทร์อยู่ขอนแก่น แล้วก็มาลูกสาวก็ไม่สบาย ก็เห็นใจบอสโจด้วย รู้สึกว่า เราเป็นผู้ชมเนาะเป็นเหมือนกันไหมความรู้สึก ดูวานนี่ผมเศร้าๆนะผมดูอุ๋งอิ๋งแล้วผมก็เศร้านะเมื่อคืน ดูคลิปดูอะไรดูเขาไลฟ์สดได้อะไรก็เศร้าๆไม่เป็นห่วง ตอนนี้จะตื่นยังกินยายังไปหาหมอหรือยังโอ้ <laughs> นี่คือเรา แต่ก็ยอมรับเนาะจิตใจของเธอนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เข้มแข็ง สู้ยืนไม่ไหวขาสั่นดิกๆยืนขาสั่นพอหยุดบอกว่าขาสั่นมาละ ทั้งอากาศหนาวด้วยทั้งเป็นไข้ด้วยหน้าตาเขาโทรมเลย ดู บอสโจก็ต้องวิ่งดูทั้งแม่สุภาพวิ่งมาเป็นห่วงลูกสาว ร่างกายคนเราเนาะทำงานบริษัทเนี่ยผมทำงานบริษัทมาหลายปีเป็นสิบสิบ ตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ด ตอนนี้อายุสี่สิบแปดปีก็ยี่สิบเอ็ดปีเดี๋ยวผมทำงานบริษัทมานะ ผมลาทุกปี อย่างน้อยผมลาละสิบกว่าวันน่ะปีหนึ่งอ่ะสิบวันสิบสองสิบสามวันผมลาแน่นอน แล้วก็ ส่วนพักร้อนก็ไม่มี จะเป็นลาลาลาเกินพักร้อนไปแล้ว <laughs> ลาป่วยตั้งหากนะเนี่ย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำงาน เปิดการแสดงทุกวัน ไม่มีวันหยุดวันว่าง งานตัวเอง แล้วการนั่งรถจากจุดนี้ไปที่การแสดงมันมันใช่ใกล้ๆนะร่างกายคนเราน่ะมันก็ต้องการพักผ่อน แต่เราก็โทษใครไม่ได้มันคือหน้าที่การงานที่ต้องทำ เพื่อสร้างฐานะของตัวเอง อย่างอีหลาก็เก่งนะอีนางน้อยก็สร้างสร้างฐานะสร้างบ้านสร้างช่องซื้อที่ซื้อทาง ก็ได้แต่ภาวนานะครับเนาะเราเป็น เอฟ ซี ก็ภาวนาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหายเจ็บหายไข้หายป่วยไวๆ จะได้มา โลดเล่นมาสร้างสีสันสร้างความสุขให้แก่ เอฟ ซี และก็แฟนคลับแฟนเพลงของเธอต่อไปแล้วก็นำพาวง พูดกันเต็มปากเลยตอนนี้คืออุ๋งอิ๋งขาดไม่ได้เลยเป็นตัวชูวงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยขาดไม่ได้ จริงๆเป็นตัวหลักเป็นตัวคือเป็นขาดไม่ได้เลยอ่ะ นำพาลูกวงนำพาชาวคณะ รุดเล่นในสายในสายบันเทิงนี้ต่อไปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหายไวนะลูกนะ หายเจ็บหายป่วยร่างกายสุขภาพแข็งแรงกลับคืนมาไวๆ แล้วก็ขอให้บอสโจ และแม่สุภาพให้แม่สุภาพแม่ของบอสโจเนี่ยก็หายหายหายป่วยไวๆ ให้กลับคืนมา ภาวะปกติเร็วๆไว อ่ะเราเป็น เอฟ ซี ก็ส่งใจช่วยได้แค่นี้แหละ สู้ๆ อาจารย์ดวงก็สู้ ไม่ถูกหวยก็เสียน้ำตา ซื้อสาบหกมันออกห้าหนึ่งจะคิดดูน่าเจ็บใจแต่เท เอาเมียงหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินดานเกลียน อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่านอนคอยวาสนาโอเคครับ สวัสดีครับ สู้ๆนะอุ๋งอิงนะ ลุงดวงอยู่โคราชนี่ก็สู้ๆ เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้ววัดบวชแอร์ <laughs>